ทางลงนะครับ ยูนิคมากๆ เพราะว่าประเทศไทยขับรถชิดซ้าย แต่ทางลงที่เนี่ยชิดขวาก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปชิดซ้ายข้างใน เห็นไหมครับ ตอนนี้เหมือนนึกว่าอยู่อเมริกานะครับ ก็ขับชิดขวา
เราจะไปไหนกันคะ ฮะ พูดดังๆหน่อย
สามแพร่
สามเพลงนะ รู้จักไหมสามเพลง โอเค ไปเที่ยวสามเพลงกันค่ะ เรามาจอดรถที่โรงแรมแกรนด์ไชน่านะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินออกไปช้อปปิ้งกัน
ได้ไหมครับ
เดินเร็วๆ แค่เดินมาแป๊บเดียวก็อุ้ยอ้าวอะไรกันใหญ่ไม่รู้ ฝันที่เป็นจริงของดาร่าค่ะ โทษนะคะ พี่หนูเอาไม้เนี้ยจ้ะ
เอาน้ำแข็งใส่ถุงขายดิ หกสิบค่ะ
พี่จ๋าอันนี้มันส่วนไหนคะ
จ๋า อันนั้นคอค่ะ เป็นช่วงเอ็นกรอบถ้วยละร้อยค่ะ
ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องอุ่นเอาอย่างนี้นะคะ ไว้ฉีดสเปรย์ไง
สังขยาข้าวต้มจีนขนมกล้วย
อุ้ยเรากลัวไปเจอหมวกแบบที่เราซื้อจังเลยอ่ะ
มันมีความเป็นจริงว่ะไปตอน
ฮะเราไม่ควรซื้อเลยอ่ะ
นี่ยี่สิบบาท
วันนี้เรากำลังจะมาหาร้านลูกปัด ที่เราซื้อประจำค่ะ ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินกลับไปที่โรงแรมที่จอดรถ แล้วก็ จะแวะไปทานข้าวกลางวันนะ เพื่อที่เราจะได้สแตมป์บัตรจอดรถ เต็มไม้เต็มมือไหม โชคดีวันนี้ไม่ร้อนมากนะ ไม่มีแดดเลย สั่งอะไรคะ
เออสั่งโกโก้เย็นนะคะใส่
โกโก้เย็น โกโก้เย็นใส่โบบ้า โอเค อย่าให้โดนหลอด ปอเปี๊ยะ
เขาบอกว่าน้ำแข็ง
อาราทานคนละอัน อันนี้บะหมี่ผัดฮกเกี้ยนค่ะ แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดปลาท่องโก อันนี้คือเต้าหู้เสฉวนค่ะ นี่คือเส้นใหญ่ราดหน้าทะเลค่ะ
Thor Love and Thunder.
China Town นี่มันเท่นะคือมันแบบ
อืม
มันมีเอกลักษณ์นะว่าที่ไหนในโลกก็ต้องมีประตูเนี้ย
สรุปว่าวันนี้ไปสำเพ็งเป็นไงคะ
สนุกมากค่ะ
ได้ของครบไหมคะ
เกือบค่ะ
อ้าวยังขาดอีกเหรอ
เออเป็นเออได้อยากได้เคสโทรศัพท์ใหม่เพราะตอนนี้มัน
อื
แต่ว่าถ้าหาไม่เจอ
ม
ออเดอร์จากที่
โอเค แล้วสนุกไหมคะ
ค่ะ
แล้วจะมาอีกไหมคะ
ค่ะ
ฮะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วพอแล้ว
โอเค bye bye
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ
เช่นซ้อมไวโอลินอย่างมีวินัย
โอเค next subject.
เออ ก็นี่แหละลงนะมันอาบน้ำซ้อมซะเลย
ไม่ชอบ
โอ้ยห้องนอนกันอยู่ เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
ผู้ชายผู้ชายก็มาจับผู้หญิงก็เอามือออก
จะจับมือ เลย
วันนี้เราก็มานิฮอนบาชิกันนะคะ ดินเนอร์ คนนี้ชื่อปโป เป็นน้องชายของทอมมี่ คนนี้น้องชาย คน คน คนนี้น้องสะใภ้
ไม่จริงชวนจากที่ป่านนะ ถ้าถามที่ป่านไปอินเดียไหมหมายถึงชวนที่ป่าน
ร้านมานั่งตรงนี้มานั่งกลางไหม จะถ่ายกล่องที่เอาไหนออกมาเลย
โอเค อันนี้อะไร
ใช่
ไส้ อันนี้ คานิมิโซะ กระเจี๊ยบ
เนี่ยวางได้เลยป่ะ
อันนี้อะไร หนวดปลาหมึก
นี่เอาวาง
อันนี้ทอมมี่
อืม อัพโหลดแล้วยังไม่รู้
อืม อร่อยไหมมี่ อร่อยกว่าที่อเมริกาไหม
เฮ้ยคุณอยากมาวางตรงกลางจริงๆผมวาง
เอาเผ็ดเหรอ
เขาเขาคนวาซาบิเข้ามา
ตรงกลางมันร้อนมาก
มีคุณอาซาบิแล้วเหรอ อุ้ยตาย มันเป็นเหมือน อ๋อ ก็เหมือนปลาที่มี่ซื้อวันนั้นแหละใช่ไหมหลายๆอย่าง
นะครับ
คนนี้แม่ทอมมี่นะ อันนี้พ่อ
Brother, dear brother.
แม่ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่ต้องแนะนำ อันนี้น้องชายทอมมี่
เอาแต่รูปเหรอไม่เอาแบบ
อันนี้หมูสามชั้นนะคะ อ่า เอาเลย
แล้วก็ผ่าน
อันนี้ ไก่ยากิโทริ อันนี้คือจนมิจนจะไหม้แล้ว
อันนี้กินได้เลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันเอาไปไหม
ปลาไข่ย่าง
พอทำลองนี้ วางเลยพี่ป่านวางตรงไหนวางวางวาง
spicy แซลมอน
ครับ
The boys.
อ่ะ ชนสิชน เอาชน
อาชอนชอน
อืม
The boys.
วิดีโอ วิดีโอ โอ
อืม
เดี๋ยวนี่เอากล้อง นี่ถ่ายรูปให้ฟ้าหน่อย โฟโต้นะ
ทำไม
นี่ป๊าขอข้าวปั้นหน่อย เนี่ย มีวาซาบินะฮะวาซาบิ
I think that's
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถามอะไร
Let me play my Subway Surfer.
อารมณ์ไม่เห็นใช้เลย
แล้วมากลับมาใช้เนี่ยมา การที่ทำไมไปเที่ยวมาใช้โกโปร
ขอบคุณขอบคุณที่เตือน
ทำไมเหรอ
ป๊อปตลก
โก GoPro ซื้อมา
เพราะกำลังจะกินคำใหญ่มากดูนะ
ใช้ครั้งสุดท้ายก็คือตอนที่เราไปเล่น zipline อ่ะนั่นแหละไม่ได้ใช้
ตอนนี้เราย้ายร้านแล้วค่ะ เรามา กินขนมหวาน
เราไม่จะพยายามเดินหลังสุดนะมันจะได้ไม่รู้ว่าเราไปด้วยกัน
Yeah. What's wrong with you?
จริง เออ
อืม
น่าจะกิน
ป๊อปบอกทอมมี่ อืม
น่าอยากกิน
กินไปสิอ่ะทอมมี่
นี่ก็ทำของเสร็จแล้วเนาะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ เอาทีละเล็กๆเออ
ดูที่ไม่บอกยังไง
อืม อืม
เออ จริงด้วยว่ามันกำลังร้อนๆนะคะ
บิงซูมะม่วง
สวยนะทำสวย
อะไรนะ mango sticky rice ทัดกินยังไงอ่ะ ไม่รู้ แล้วกินยังไง กินซิ
มา
พี่ป่านพี่ป่านต้องตรงนี้ก่อนค่ะ
อืม ไหน
ที่นี่เขารู้
อันนี้ก่อน
นี่เขารู้จริงเขารู้จริง
พอต้องเท
เทไหน
ไหน
มันจะเทมันก็หกหมดเลยสิ
แต่ระวังมันจะพี่หวานต้องทำปากให้มันเป็นรูก่อนพี่ป่านต้องแบบ
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะหน่อยให้หน่อย
พี่ป่านต้องควบไปคำหนึ่งก่อนพี่ป่านได้
เออ ใส่ไป
ไม่เคยกินเลยหรือเปล่า
พอพอพ่อใส่อันนู้นบ้าง
นี่ชิมเลยลูก
อย่างนี้ใช่ไหมมี่
อันนี้มันคืออะไร
ไม่ไม่มีอะไร
มันคือวิปครีมป่ะ
มันแข็งไปแล้วก็โอเคกินได้เลยแล้วค่อยเติม
เอากินเลยกินเลยลุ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 ยมันคือก้อนนี้แหละไอ้ก้อนของ
เนี่ย มันก็เหมือนกันไม่ต้องใส่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ตักไปเลย
ลุยย่าลูก โอ้ยพี่ป่าน
โอ้ยหล่นหล่น
ที่งงมากกับการกินไอ้อันเนี้ย
อืม
ยังไงอาจารย์อ่ะคอมเมนต์หน่อยอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อร่อยครับ อร่อยเลย
ลูก